กรรมการนะครับรอสักครู่หนึ่ง กำลังลงลูกกันอยู่นะครับ
นะคะไหนผู้ควบคุมทีมกรีฑาม.3 ชายอยู่ตรงไหนนะคะตอนนี้ลูกๆเรากำลังลงสู่สนามแล้ว อัดฉีดเท่าไหร่แจ้งมาได้เลยนะคะ อ๋อครูมนัส
คุณมนัสอยู่นี่ครับ
เธอ สมทบทุนเท่าไหร่ ตอนนี้ <laughs> มีแต่ตัวกับหัวใจเหรอ เร็วลูกเธอวิ่งนะ ลูกเธอวิ่งเร็ว
ไปแล้วนะคะตอนนี้ส่งสัญญาณแล้ว
สีแดงตามมาสีชมพูแซงเข้าไปแล้วสีชมพูแซงเข้าไปแล้ว
สีชมพูนี่
มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้
สีชมพูนี่
สีชมพูจะเอา 500 อีกแล้วค่ะแหม
โอ้ยมาแล้ว
โอ้
โชว์
มีโชว์ด้วยมีโชว์ด้วยนะคะตอนนี้ชมพูนำอยู่
โอ้ยถ้าโชว์แล้วแพ้เนี่ยนะ
ชมพูนำอยู่ส่งต่อให้ไม้สอง
ชมพูชมพูนำที่หนึ่งแล้วเร็ว
ไม้สองชมพูนำอยู่
ไปแล้วสีเขียวสีเขียวแซง
แล้วกินตามกินตามสายน้อยเร็วเข้าเร็ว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  โอ้ยมันไม่ธรรมดาจริงๆเลย
สีชมพูสั่งยางไว้
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ๋
สั่งยางไว้
มาแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว
อ
สีเขียวสีเขียวตามมา
เขียวแล้วเร็ว ไปแล้ว
ชมพูทิ้งห่างมากเลยชมพูทิ้งห่างมากเลย
ไม่ต้องรอใครไปเลยค่ะ เร็ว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  อ๋อ นำกันเป็นรอบเลย
สีฟ้าแซงมาแล้วสีฟ้าแซงมาแล้วสีฟ้ากำลังจะส่งไม้ ต่อด้วยสีเขียว
ไปแล้ว
เร็ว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  อ้าวเร็วเร็วปานาทอนปานาทอนเย้ปานาทอน
เขียวกับฟ้าแซงกันมาเขียวกับฟ้าแซงกันมา
นโมหลบหลบ แวะกินน้ำก่อนเร็วแวะกินน้ำก่อนไปไหนเล่า
เฮ้ยเขาใส่หัวมาด้วยเธอ
เอาเหรอ ใครก็ไม่รู้นั่นน่ะ
ใช่นักเรียนเราหรือเปล่า
นึกว่าขโมย
นึกว่าผู้ปกครองวิ่งมาก็เลยเรียกไง
นึกว่ารปภโรงเรียนเรา ไม่เคยเห็นหน้า ดูหน้าเขาสิแม่ยิ้มตลอดเวลาเลยโอ้โห
นะครับพร้อม
แล้ว
ประกาศผลนะครับ
เนาะ
ที่3ได้แก่สีฟ้า
เย
ที่ 2ได้แก่สีเขี
้
เขียว
ยว
500ลงมา
และ ที่1ได้แก่สีชมพู
สี
ชมพูนี่สุดยอดจริงๆเลยนะคะ
โอ้ย มัธยมนี่ชมพูเอาไว้ 3-4 รายการเลยนะเนี่ย
เขาไม่ได้เห็นแก่เงินนะคุณนะเขาไม่เห็นแก่เงินเลยนะว่าเขาก็ไม่มี โอ้เก่งมากๆเลยค่ะเก่งมากๆเลยนะคะไม่ห่วงกันเลยนะเวลาวิ่งเนี่ยดูสิเพื่อนก็เพื่อนเถอะตอนนี้แข่งนะ
อ้าว กระโปรงเขียวนี่มายังไงเนี่ยกระโปรงเขียวเนี่ย
อุ้ยถ่ายรูป กว่าจะได้หนึ่งเหรียญขออนุญาตถ่ายรูปสีเขียว
เราไม่เป็นใจเลย โอ้
รายการสุดท้ายนะครับของช่วงเช้าวันนี้นะครับเป็นพี่ใหญ่ นักกีฬาม.3 หญิงนะครับทีมหญิงของเรา 400 เมตรหญิง ใครที่มีโรคประจำตัวนะครับ ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับคุณครูไม่ไปทราบได้ในตอนนี้นะครับ ดูแลตัวเองนะครับ
ขยับมานี่หน่อยก็ได้
แกสีฟ้า พร้อมนะครับหนึ่งสอง
ขอทวนลูกนะครับ
เยอะพร้อมหนึ่งสอง
ม.3 ม.3 ทีมหญิงนะครับ ช่องวิ่งที่1สีแสดช่องวิ่งที่2สีฟ้า ช่องวิ่งที่3สีเหลือง ช่องวิ่งที่4สีชมพูและช่องวิ่งที่5สีเขียว
เรามันปากหัวอย่างเดียวเลย
ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับเครื่องเล่นข้างหลังนะครับตอนนี้ ขออนุญาตอย่าเพิ่งเล่นนะครับเครื่องเล่นข้างหลังเพราะตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ
อ๋อ
รบกวนนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเครื่องเล่น อย่าเพิ่งเล่นกันนะครับเด็กๆรออดใจรอหน่อยนะครับเดี๋ยวเทอมหน้าเราจะมีการเปิดให้ใช้แน่นะครับ
รายการสุดท้ายแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้คุณณัฐกรบอกว่าสีเขียวชนะ500 บาทจ้ะ สีเขียวตา500 บาทนะจ๊ะลูกจ๋ารายการสุดท้ายแล้วทำเพื่อครูสักอย่างหนึ่งเถอะค่ะ ครูไม่ค่อยได้ตากแดดเท่าไหร่เพราะครูไม่อยากถ่ายรูปครูไม่ค่อยได้ถ่ายรูปสีชมพูเยอะแล้ว สีชมพูออมแรงหน่อย
ฟังสัญญาณกรรมการครับผม
สีแสดสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีชมพู ออกตัวไปแล้วนะคะตอนนี้
เริ่มการแข่งขันครับผม
สีเขียวเชียร์ลีดเดอร์สีเขียว ไปแล้ว ไปเอาล้มแล้วลุกขึ้นมาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าอย่าให้เขาแซงไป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  เอาเร็ว500 บาทจ้ะ500 บาทเร็ว เอาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าไม่ต้องเขินอายใครเลยนะคะไม่ต้องมองเพื่อนข้างหลังด้วยเร็วเข้าเร็วเข้าเราทำเพื่อ500 บาทจ้ะ500 บาท ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
อ้าววิ่งแล้วมันเห็นแล้ว
ไปยาวๆยาวๆขายาวๆหน่อย
เร็วเร็วอีกนิดเดียวเร็วเร็ว
เฮ้ยขายาวๆขายาวๆไปไปไป ไปแล้วก้าวขายาวๆแซงมันไปเลยไม่ต้องไปสนใจใครไปเลยค่ะ500 บาท
มาแล้วมาแล้วแซงแล้วแซง
จะแซงแล้วจะแซงแล้ว
สีอะไรสีอะไร สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองแซงไปแล้วนะคะแต่สีเขียวก็อย่าไปสนใจค่ะฉันก็วิ่งต่อไปเอาแล้วค่ะสีฟ้าตอนนี้เริ่มกำลังจะส่งไม้ให้กับเพื่อนแล้วค่ะสีฟ้าเร็ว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 
เร็ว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 
เอาแล้วค่ะไม้สุดท้ายแล้วเราจะมาดูกันว่าสีไหนจะชนะ
ฟ้ามาก่อนแล้ว
มาแล้วสีเหลืองจะแซงสีฟ้าได้หรือเปล่าสีเหลืองขาอย่างยาวอ่ะขายาวมากเลย
ทันไหม สีเหลืองทันไหม เอาแล้วครับใกล้ถึงแล้วสีฟ้า
เร็ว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 จะแซงแล้วเร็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 วฟ้าเร็ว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 
สีฟ้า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 
เร็ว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 เขียวเขียวแซงแซ้งเขียวแซงเขียวแซงแล้ว
สีฟ้าเข้าไปแล ว
แล้วสีแสดสู้ๆลูกไปให้ถึงเส้นชัยไปให้ถึงเส้นชัยไม่ต้องแวะคุยกับกรรมการไปแล้วเข้าเร็ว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 
รู้จักกันรู้จักกันคุยกันก่อนเอ้ย
โอ้ยมัวจะแวะคุยกับคุณครูฝึกสอนอยู่ เป็นไง อ๋อเป็นไงครับผลการแข่งขันค่ะคุณจิตรโรจน์
ผลการแข่งขันนะครับที่3ได้แก่สีชมพู
เย้
2ได้แก่สีเหลื
เย
อง และที่1รายการสุดท้ายของเราได้แก่สีฟ้า
้ เยี่ยมมากเลยนะคะหนึ่งในนักกีฬาและนักกีฬาเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเป็นครูผสมสีระบายสีไมค์คราฟเขาด้วยนะคะเป็นคนที่ทำสแตนด้วยเพราะนั้นเก่งมากๆเลยนะคะทุกอย่างเรามีศักยภาพทำให้เต็มที่นะสีไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรเราสวยนะเราสวยเราวิ่งสวยค่ะไม่โป๊ไม่เห็นอะไรเลยนะคะยอดเยี่ยม
สุดยอดครับสุดยอด สำหรับ
ลำดับต่อไปขอเชิญตัวแทนคณะสีนะคะพ่อสีแม่สีมาจับฉลากลำดับการประกวด
การ
leader กองเชียร์ในภาคบ่ายค่ะขอเชิญค่ะ
ขอสีแม่สีนะครับหรือตัวแทนก็ได้นะครับ รบกวนมาที่กองบริการเลยนะครับมาจับฉลากสำหรับการประกวดช่วงบ่ายนะครับ leader ของเรา
ค่ะและก็ขอให้ leader กองเชียร์เตรียมให้พร้อมนะคะเพลงที่เราจะใช้ก็ขอให้นำแฟลชไดรฟ์หรือมาบอกเพลงคุณครูตรงนี้นะคะเพื่อจะได้เตรียมเปิดในช่วงบ่ายเราจะได้ไม่ติดขัดในการแสดงนะจ๊ะ
เน้นย้ำอีกทีนะครับเดี๋ยวเราจะพักรับประทานอาหารกลางวันกันเจอกันอีกทีเวลา 12:30 น.นะครับ
ค่ะและอย่าลืมเรื่องความสะอาดด้วยรับประทานอาหารที่ใดนะคะก็ขอให้ทิ้งขยะให้เป็นที่ค่ะในช่วงเช้านี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณมากๆนะคะสำหรับท่านผู้บริการสาย